ภัยบัวสดพร้อมครอบครัวเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวา
สบายด
หนึ่งีร้อยบาทรับโฉนดด้วยจ้า
ทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชมกันเนาะในช่วงนี้
ไหนจ้า ถ้าไม่รับไปเดี๋ยวอาตมาจะเอาไปกู้ธกส
รับเบิ่งรับชม มื้อนี้เป็นบรรยากาศในงาน
เจริญพรเจริญพรเศรษฐีที่นารายต่อไปมาอีกแล
ยกหน้าบัน อุโบสถ ยก้หน้าบันอุโบสถหลังใหม่
ว โอ้คนเขียนทำไมมีคนเดียวเนาะ
ของวัดทุ่งบังอิงวิหาร
คนเขียนหายไปไหนหมดเลย
อำเภอกันทา
อาโยมต้องการบูชาโฉนดที่ดินเขียนเองก็ได้จ้า
ตำบลกันทารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นอุโบสถ
ใครที่เขียนได้เขียนเองเลยจ้า
ที่สวยงามเนาะสวยงาม
เจริญพรเจริญพ
เป็นอุโบสถลายขอม
ร ตอนนี้เราจะปิดแล้วนะโยมนะเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะไม่ให้บูชาแล้ว
ลายขอมโบราณ
นะ ทองคำแท่งทองแท่งทองแท่ง
ซึ่งเป็นอุโบสถหลังแรก ของอำเภอ
ใครมีทองคำอยากจะใส่
ขุขันธ์หรือในจังหวัดศรีสะเกษ
ก็เดี๋ยวรอ
ที่มีอุโบสถลายขอม
ถึงเวลาหล่อแล้วค่อยเอาไปใส่ลูกแล้วแหวนทองคำสร้อยคอทองคำ
ประดิษฐ์ เฮ็ดได้สวยงามอลังการสร้างได้สวยงามอลังการ
ก็ใส่ได้ ว่ายังไงลูกนี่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 หาช่องบ่เจอ นิมนต์ฉันแล้วเหรอ
ช่วงนี้
อ๋อนิมนต์ไปรับประทาน
ก็ ท่านครูบาอาจารย์กำลัง
ไปฉันข้าว
ฉันเพลเนาะฉันเพลบรรดาญาติโยม
นิมนต์ทุกรูปนะครับใครที่ชอบที่ชอบที่มาทำพิธีฉันภัตตาหารเพล
หลั่งไหลโรงทาน
เอ่อตอนนี้เราชอบฉันอาหารเพลใช่ไหมนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
มาเบิ่งโรงทานเพิ่นโอ้คลึกครื้น
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาท
โรงทานโรงทานมีหลายสิ่งหลายอย่าง
ี
นี่จะเป็นโรงทานน้ำน้ำบานพุ่น
มาทางนี้จ้าใครอยากเป็นเศรษฐีที่นาแวะมาทางนี
โรงทานสมบักฮงตำบักฮงก็มี
้ อ่า
เออหลายโพดนี่
อนุโมทนากับนางรวง
กำลังหลั่งไหล
อะไร
กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่พวกบรรดาญาติโยมที่มาทำบุญ
นางสาวบอก นี่ขนาดใส่แว่นนะเนี่ย
มาเข้าโรงทานกัน
นางสาวอรวรรณตะเคียน
สมบักฮงก็มีหยังก็มีโอ้
ตะเคียนสดเนาะเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนา
มากมากหลายหลาย อ่า ก็นี่ก็แม่น
สาธุ
อ่า
อนุโมทนากับเศรษฐีที่นารายต่อไป
คุณสิแม่นนักเสิร์ฟ นี่นักเสิร์ฟกาแฟ
เอาทำไม อ๋อเอามาใส่ตัวนี้
นักเสิร์ฟเออเจริญพรเจริญพร
อ๋อ
นัก
อ้าวก็เขาเขียนอยู่ตรงรถนะ เจริญพรเจริญพรญาติโยมท่านใดยังไม่ได้บูชา
จะมามันชันเต้โยม
แผ่นทองคำทองคำทองแท่งทองแท่ง
มันชันเต้
ทองเหลืองทองเหลือง
อ่ามาเบิ่งโรงทานแวะเบิ่งโรงทานเพิ่น
เกิดไปชาติใดชาติใดจะมีผิวพรรณวรรณะสดใสเปล่งปลั่งไม่ดำ
เอ่อโรงทานเพิ่นโอ้หลายคัก เออ
นะรับรองได้ว่าจะไม่ดำเหมือนโคศก ยาผิวเนียนละออเพราะ
เชิญทำบุญเด้
บูชาทองเหลืองหนุนนะอนุโมทนากับนางสมบัติ
อ นี่ละ
ทองอก
บรรยากาศ
บูชาโฉนดที่ดินเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุ หากินได้เนาะสาธุสาธุ
โยม หลังจากยกหน้าบ้านเสร็จรอ
เอ อ
รออีกช่วงหนึ่ง
อานิมนต์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลเจ้าค่ะ
รออีกช่วงหนึ่งช่วงบ่าย
นิมนต์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลเจ้าค่ะเจริญพรคุณยายมาทางนี้เลยจ้า
ช่วงบ่ายจะได้ เททองหล่อ เททองหล่อพระประธาน
โฉนดที่ดินโฉนดที่ดินโฉนดที่ดินใครอยากมีโฉนดมาทางนี้จ้า
ในอุโบสถ
ไม่อยากได้แล้วสปกนสสามนะอยากได้โฉนดมาทางนี้เลย
ปัว ปัวปัว ปัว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 
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยเจ้าค่ะ
อืม
คุณโยมเสื้อสีบานเย็นจะทำบุญหรือจะนิมนต์ไปฉัน
อืม
เออ
เดี๋ยวตาม
นิมนต์ไปฉันก่อนแล้วมาเปลี่ยนผม เออไปฉันก่อนนิมนต์ไปฉันก่อนมาเปลี่ยนผมฉันเสร็จแล้วก็รีบมานะอย่าฉันมากเดี๋ยวอ้วนอย่าฉันมากฉันสองสามคำพอ เออ แล้วมาเปลี่ยนจับไม้อนุโมทนาต่อจ้า
อ่ะไปเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆอ่าสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศ
เจริญเจริญโอ้คนเนืองแน่น โยมช่วยกันฉันเด้อ เจ้าหน้าที่เราเยอะๆหน่อยโฉนดที่ดินทางนี้จ้าทางนี้ทางนี้ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ใกล้ๆอุโบสถนี่แหละจ้า
งาน บ้าน วัดทุ่งบังเอีงวิหาร อืม เป็นงาน ยกหน้าบ้านอุโบสถ
นางสมีสี
พร้อมทั้งเททองหล่อพระประธาน
สะ สีสาสาบอก
ในอุโบสถ
สีรสา
ของวัดบุกทุ่งบังเอีงวิหาร
เออนางสมีสีรสาบูชาโฉนดที่ดินเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะอนุโมทนา
ปัวปัวปัว อืม ชัดเลย
สาธุจ้าว่ายังไง รถทะเบียนหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งเก้า
ท่านนายอำเภอกำลังรับประทานอาหารกันอยู่
ศรีสะเกษ
รับประทานอาหาร
รถของช่างเกียร์แบงค์ตังอยู่ไม่ขยับรถด้วยจ้า จอดขวางเขาก็จะเก็บแบงค์ตังออกนี่เด้
บรรดาภิกษุสงฆ์กำลังฉันภัตตาหารเพล
อเจริญพรเจริญพ
ร่วมฉันภัตตาหารเพลกัน
รเจ้าของรถ
ภิกษุสามเณร
คุณยายจ๋านั่งเลยเอาเก้าอี้นั่งก่อนคนเขียนมีคนเดียว จิตขอจิตอาสาหน่อยคณะกรรมการ ขอคณะกรรมการจิตอาสาแผ่นทองใส่เลยจ้าแผ่นทองเอาใส่ในโอ่งอะไร
โยมมารอทำบุญกันช่วงบ่าย
อ๋อได้ใส่ลงไปในนั้นเลยโยมจ้า
เททองรอ
เราก็นึกว่าทองนะ
ทำบุญ ตักบาตรร้อยแปด
สาธุเจริญพรทางนี้จ้า
ทำบุญตักบาตรร้อยแปดกันเด้อมาเฮ็ดบุญทำบุญนำกัน
ก็ทางโน้นทางโน้นทางโน้น คนเขียนมีคนเดียว
ทำบุญตักบาตรร้อยแปด
คนเขียนกำลังไปหลับอยู่ โยมมาช่วยดิ ไปอยู่ทำไมทางโน้นเขามีคนทำงานนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เออเออนั่นแหละวัดโยมตอนนั้นเขามีคนบูชามาทางนี้ก่อนมาช่วยเขียนก่อน
ทำบุญตักบาตรร้อยแปด เออ
เออ เออมา มาเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้ โยมจ๋าโฉนดที่ดินมาช่องนี้ก็ได้จ้า เจริญเจริญโอ้ทำไมตู้เยอะจังในตู้อะไรนักหนาเนี่ย
อ่ะทางนี้จะแม่นทำบุญ
นะมาอีกแล้วเศรษฐีที่นารายต่อไป
โฉนด ทำโบสถ์
นา
โฉนด
ย
ที่ดิน โฉนดที่ดิน
มหันศรีบอก
เพื่อสร้าง อุโบสถ
ใช่ไหมเทวะ เทวกสี คงพระบาท
อืมไปไปไปเลย <laughs> ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยฮะ
เก้าไร่เก้างานเก้าตารางวา สองร้อยบาทอ่าไหนใคร
อ่า
รับโฉนดด้วยโยมของใคร
เป็นทำบุญ วันเกิด
ของใครของใคร
นับตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ของใครจ๊ะ
ทำบุญ
เจริญพรจ้า
ตักบาตรวันเกิด
ใครยังไม่ได้บูชาทองแท่งทองเหลืองนั่นนะ
ตักบาตรประจำวัน ตักบาตรประจำวันเกิดผู้ใดเกิดมือใด
หล่อพระประธานเจริญพรได้เลย
เกิดมือใด
เจริญพรเจริญพร
ทำบุญ ในวันเกิด
ฮัลโหลหนึ่งสอง
มีทั้งเจ็ด
ดังสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
มือเจ็ดเว้นเจ็ดวัน
นะ ดังสุดแล้วใช่ไหมจ๊ะ เพราะว่าโฆษกเสียงแหบแล้วโฆษกเสียงแห้ง
ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ไม่เธอกินเสียง
ในองค์สุดท้ายก็แม่นวันเสาร์
ฮัลโหลหนึ่งสองอันนี้ยิ่งแล้วเลย
นาปรก อ่านี่มัน ท่านนี่ก็จะแม่น
เออใครจะช่วยเขียนมาอีกแล้วอย่าเด้
ตู้ชำระ มีสงฆ์
อ เจริญพรเจริญพรเศรษฐีที่นารายต่อไป
นาสาธุ ทำบุญอนุโมทนาทั่วไป
นี่เอามาโฉนดมาโฉนดมาทางนี้เอาโฉนด
อ่า อ่า
ใครอยากได้โฉนดมาทางนี้ไม่อยากได้สปกไม่อยากได้อสสามมาทางนี้จ้าทางนี้มีโฉนดแจกแต่เป็นโฉนดบุญนะจ๊ะ
ทางคนปวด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  อ่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนทั้งนี้
คุณแม่สอนกองโอบรับโฉนดด้วยจ้า
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เก้าไร่เก้างานเก้าตารางวา
บรรดาญาติโยมก็หลั่งไหลเนาะแน่นเอียดเลย
เขียนเสร็จแล้วมาทางนี้นะนะเออหนึ่งร้อยบาทสา
หลั่งไหล มา บูชาดอกไม้เพื่อไป
ธุ เศรษฐีที่นารายต่อไปโยมได้หรือยัง
บูชาสักการะ
ไหนชื่ออะไร
สิได้เททองรอกันมานี่
โยมบอกเขาสิโยมหยอดตู้ไปเขานานแล้ว
สิได้พรจะได้
อนุโมทนา พิมลพัฒน์พิมลพัฒน์อุปไมยเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวา
อ่า
หนึ่งร้อยบาทไหนคุณโยมพิมลพัฒน์
ปวดปวดปวด
พิมลพัฒน์รับโฉนดด้วย รับโฉนดด้วยโยมรับโฉนดด้วย
ซีเมนต์เตาเผา เตาเผาสิได้รอ
ไหนโยมพิมลพัฒน์
ได้รอพระประธานรอช่วงบ่าย
โยมพิมลพัฒน์รับโฉนดด้วยจ้า
เตรียมเผาละ
รับโฉนดด้วย
เตรียมเผาไว้แล้ว ยังแต่สิช่วงบ่าย
ไปเก็บไว้ที่บ้านเลยจ้า
ทองรอกัน
เออ
ญาติโยมก็หลั่งไหลเข้ามา
เอาโยมเขียนหรือยังบอกเขาสิบอกทีนี้
บูชา
เอออ่ะ
สักการะทำบุญ ได้รอพระประธาน
เจริญพรเจริญพรใครอยากมีโฉนดบุญ เอาไว้เป็นที่ระลึกมาทางนี้เลยนะเออจ๋า
บรรยากาศในงานบุญ
จ้า เอาสอยดาวพร้อมเปิดแล้วจ้า
อนุโมทนาสาธุ นำบรรดาญาติโยมที่มีจิตใจใสศรัทธา
ของใหญ่ๆเหมือนกับเจ้าของที่ขายนั่นแหละใหญ่มากเลย
จิตใจใสศรัทธามาทำบุญร่วม
พร้อมเปิดแล้วเยอะเยอะเยอะ
สร้าง รอพระประธาน
ทำบุญก่อนแล้วก็ไปสอยดาวด้วยนะ
รอพระประธานในช่วงบ่ายมื้อนี้
สอยดาวพร้อมเปิดแล้วจ้าใครอยากมีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน
อืม แล้วก็ช่วงเช้าก็ได้ผ่านมาแล้ว ก็เลยยกหนาบัน
แวะไปทางนู้นเออ
อุโบสถช่วงนี้ก็สิแม่น
แม่สวีโพธามาพร้อมครอบครัวเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวา
รอ เวลา รอเวลาช่วงบ่าย
หนึ่งร้อยบาท
สิได้
แม่เอียงแสนบั เก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทนี่ยัง
เททอง เททองรอพระพุท
นี่ยังทองจ้า
ธรูป ประจำอุโบสถ
อนุโมทนาสา
เพื่อประดิษฐานในอุโบสถช่วงนี้ก็ญาติโยมกำลัง
ธุเด้ อ
รับประทาน
เดี๋ยวอยู่โยมเขียนต่อ
โรงทานกันอยู่
ประมาณเพื่อหายใจ
อิ่มหนำสำราญกันทุกผู้ทุกคน
โยมบอกชื่อนะ
ช่วงนี้
ใครยังไม่ได้ทองเหลืองหล่อพระประธานเจริญพรนะจ๊ะ
ตัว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  ศาสนาสงฆ์เตรียมพร้อม
เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเราจะยุติการจำหน่ายแล้วโยมเพราะว่าเขาจะเอาไปหลอมโยมนะเอาไปหลอม
รอ พร้อมรอ ถึงเวลาก็ เดินญาติโยม
แม่มดอุปมาหยอดเลยจ้านี่นี่หยอด
กำลังมา เริ่มหลั่งไหลเข้ามากันแล้ว
หยอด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 ช่องมันเล็กไปเนาะแม่มดอุปมารับโฉนดด้วยจ้า
เพื่อบูชา บูชาเท
อนุโมทนาสาธุ
บูชาทอง เพื่อรอ
แม่บัวผันนันทิโค ไหนเนาะไหนนะ
เพื่อรอพระประธาน
รับโฉนดด้วยจ้า
เพื่อประดิษฐานในอุโบสถ
เก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุ
ชาอนุโมทนา
จ้าใครอยากได้โฉนด
อนุโมทนาสาธุนำญาตินำโยม
บุญไป ทำบูชามาทางนี้ได้เลย
ทุกคน หลั่งไหล
นะไม่อยากได้แล้วสปก
มา
ทสสามอยากได้โฉนดที่ดินวัด <laughs> มาทางนี้เลยโยมนะ
เป็นเตา
ร่วมทำบุญสร้าง
หลอมเตารอเพิ่นเตาหลอมเตารอ
โบสถ์โฉนดพระราชทานกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเลยจ้ามาเลยแวะเข้ามา พุทธังแวะธัมมังแวะสังฆังแวะแวะมาทำบุญกันก่อนไม่แวะทำบุญไม่ได้บุญนะจ๊ะ เดินผ่านดูเดินดูไม่ได้บุญจ้าถ้าเดินทำบุญได้บุญทุกกองบุญเลย ดังนั้นถ้าเดินผ่านกองบุญไม่แวะทำบุญไม่ได้บุญเด้อ อ่า ใครเดินมาทำบุญจะได้บุญได้บุญได้บุญ
เสียงโบสถ์หลังนี้ก็จะเป็นเฮ็ดระเบียงคดเฮ็ดระเบียงคด
คุณเพียรพันคงพระบาทเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวา
เฮ็ดระเบียงคดเอาแทน
หนึ่งร้อยบาทสาธุจ้า
แทนกำแพงแก้ว แทนกำแพงแก้วเฮ็ดระเบียงคด เอออุโบสถหลังแรกในอำเภอขุขันธ์ที่เป็นลายขอม
เอ อ เอ๊ะ คนเขียนบอกว่ามือเป็นตะคริวแล้ว
อ่า อุโบสถขอม เป็นลายขอมโบราณโบราณ
อนุโมทนาแม่ทีดวงศรีดวงศรีดา
เรื่องบวงสรวง
พร้อมครอบครัวรับโฉนดตอนนี้อยู่แม่ขา
เรื่องบวงสรวง
เก้าไร่เก้างานเก้าตารางนี่นี่นี่บอกที่โยมบอกชื่อ เก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทเอาแม่ทีแม่ที แม่ที
โอ้ตัว
เออนี่เอาไปเลยนั่งไปเลยนี่นั่งไปเลย เฮ้ยพระนี่ขวางจังเนาะ <laughs> เอออาตมาอยู่ตรงกลางแล้วเป็นไข่แดงนะตอนนี้ เจริญพรเจริญพรใครอยากเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีที่อยู่ที่กินที่ดินอาศัยไม่ต้องช่างไม่ต้องเช่าบ้านเขาอยู่มีโฉนดเป็นของตนเองมีบ้านเป็นของตนเองหลังสวยๆงามๆมาบูชาโฉนดที่ดินวัดได้เลยเจริญพรเจริญพรสุดหรือยังอันไหนดังที่สุดเอามาให้หลวงพ่อเดี๋ยวนี้ ตัวไหนดังที่สุด ไม่พอไฟไม่พออีกแล้ว กนกวันสุขเสนไหนจ้าคุณโยมกนกวัน
อ่าญาติโยมกำลังหลั่งไหล
เก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาท
เข้ามาเนาะเพื่อ บูชา
ต่อมาเด็กชายธีรวัฒน์
ทองมาบูชาแผ่นทอง
บานชื่นเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวา
บูชาแผ่นทองเพื่อจะได้เท
หนึ่งร้อยบาทน่าจะคนน่าจะคนเดียวกันมั้งใช่ไหม
จะได้เททองหลอม
เด็กชายกนกธีรวัฒน์ของใคร
เททองหลอม อ่า อ่าหลอม นี่
ไหนเด็กชายธีรวัฒน์ อ่าตรงนี้ตรงนี้รับโฉนดด้วย
บูชาบูชาทองมาเนาะบูชาทอง
ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณอ้าวฉันแล้วเหรอ
มาเพื่อจะได้หลอม ได้หลอม
นิมนต์รับใหม่เจ้าค่ะ
รอ พระ
หลวงพี่สนรับใหม่เจ้าค่ะเดี๋ยวผมจะไปฉันบ้างเผื่อจะมีแหง
ทาน
ประมาณทางนี้เลยฝากย่ามไว้ด้วยเด้อ เออไม่ต้องหยุดหายใจไม่ต้องกินน้ำอะไรหรอกกินนะ กินฉันใหม่ก่อนนิมนต์ฉันใหม่
ปรารถนาเอาเด้อโยมเกิดชนะสันใด ขอให้ร่ำขอให้รวย อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุข
อ่าอนุโมทนาเนาะคุณแม่สมิ
ญาติโยมมันมา
ศรีสุวรรณเศรษฐีผู้ใจบุญในทุนผู้ใจดี
ล้อมมา บูชาทอง
อ่าซื้อที่ดินถวายวัดเก้าไร่นะเก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสา
บูชาทองเพื่อจะได้ล้อม รอพระประธานในอุโบสถกัน ขออายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีสุขอยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุข
ธุ อ่าตอนนี้ อ่าสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเดินเข้ามาพี่โยมอ่าเลี้ยวขวามาเจอกองบุญเลยอ่าตอนนี้นะเป็นอ่าให้เปิดรถ
ร่ำร่ำรวยๆเด้ อ ผู้ทุกคนก็ได้